วันนี้นำเก็บภาพเก่าๆของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ใน2ปีก่อนนะครับ2ปีก่อนน้องร้องคู่กับน้องอุ้มกสิยานะครับ ก็ถือว่าน้องก็ออกงานมาตั้งแต่นู้นแล้วนะครับก็คือเป็นงาน ว่าจ้างเล็กๆน้อยๆนะครับกับความสามารถของน้องเต็มที่ตั้งแต่2ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนั้นน้องก็ยัง เด็กๆอยู่เลยนะครับ2ปีก่อนนะครับท่านผู้ชม เราก็เก็บภาพมาฝากนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ภาพน้อง ที่เราไปค้นหามาให้ดูนะครับเมื่อ2ปีก่อน รู้สึกว่าจะเป็นวันที่1พฤษภาคมนะครับ2566นะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นงาน ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชม ดู น้องก็ฉายแววมานะครับนานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะครับแชมป์68 สมัยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าน้องครบเครื่องนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นมาแต่เด็กนะครับท่านผู้ชม ดูลีลาการร้องน้องก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าน้องเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าน้องจะเริ่มนะครับ เก่งหน้าเวทีนะครับขึ้นเยอะนะครับ คลิปนี้ก็ รู้สึกว่า น้องก็ร้องดีเหมือนกันนะครับแต่เรา ขออนุญาตไม่เปิดเสียงดีกว่านะครับเดี๋ยวกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ดูทั้งคู่ก็ร้องคู่กันไปมานะครับ ก็ดูความน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับ ลีลาท่าทาง ดูครับดูการลีลาการร้องการลีลาการออกท่าทางของน้องนะครับ ก็นับถือว่าเมื่อ2ปีก่อน น้องก็ทำได้ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วยิ่งมาวันนี้นะครับน้องก็ยิ่งนะครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการแสดงทางด้านหน้าเวทีนะครับถือว่าน้องเป็นศิลปินที่เอาอยู่นะครับเป็นนักร้องคุณภาพคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าการแสดงหน้าเวทีนะครับ สามารถพูดคุยกับแฟนเพลงนะครับทั่วไปแบบ ตามสเต็ปของน้องนะครับตามสไตล์ของน้องนั่นเองนะครับน้องก็ยังเด็กนะครับท่านผู้ชม เราก็คอยติดตามน้องไปนะครับเพื่อดูความสำเร็จของน้องต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมนะครับเด็กสาว จากเมืองกาญจนบุรีนะครับธิดาลูกทุ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้บรรดาแฟนคลับทั้งหลายนะครับตั้งฉายาให้น้องก็คือ ธิดาลูกทุ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับน้องต้นข้าวที่กำลังเป็นกระแสนะครับกำลังฮิตฮอตอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ดู น้องก็ จะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับ